ว่าแล้ว หลังแหลกอะเรียบร้อยแล้วครับผมมือนี่ เปิดงานได้ดีครับ ไอ้ยักษ์ใหญ่ทรงพลังครับพี่น้องป้า ครับเมื่อคืนบ่มีเด้นี่ โอ้ขี่ว่ามันบักหวากาครับ เพื่อนบักหวาชมพู่นี่หลังบ่เอา พี่อยู่พี่ครับ โอ้บ่ตายปะพี่น้อง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวบ่าวอีสานจัดการมันครับผม ปาดไม้นี่จัดมาหกครับ สวัสดีครับผมพี่น้องครับ พบพอกันอีกแล้วเนาะกับบ่าวอีสานสายล่าคือเก่าครับ ยามค่ำยามคืนคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะมีนัดกันครับมายามหนูนะครับ ว่าสิหมานบ่มือนี่สิมีแต้มบ่นะครับ ไม้ก็ค่อนข้างโอเคครับมือนี่ ที่ว่าใส่ไป สามสิบกว่าหลังนะครับ ไหวเป็นยังไง ไปลุ้นกันเลยครับผมบ่เบาหลายครับ ติดตามเบิ่งนะครับมือนี้ สิหมานคือเก่าวะ หาหนูดูแน่เนาะพี่น้องเนาะ ช่วงมันครับ มันถือกับมันแหละครับผม ไปลุ้นเบิ่ง โดนแฮววะมือนี้ ไม้แหลก โอ้เรียบร้อยครับพี่น้อง ไอ้ยักษ์อะ ว่าแล้ว หลังแหลกอะเรียบร้อยแล้วครับผมมือนี่ เปิดงานได้ดีครับ หนูแม่ตัวนี้ ค่อนข้างน่าจะมีตัวเดียวครับมองนี่เบิ่งจากลักษณะนะครับ เห็นหูเดียวเดี๋ยวใหญ่ไปครับ เห็นไว้มองสุดท้ายอยู่ บ่ได้ห่างพ่อหลังครับผมหมานมาแล้วครับแต้มแรกใส่งามครับผม หนูรุ่นนี้กำลังมันครับ ไปรุ่นหลังต่อไปพี่น้องเอ้ย เปิดงานได้ดีครับมือนี่ แจมแจมไม่ไม่อยู่ตัวนี้ หมายที่สองพี่น้องใส่ไว้สองหลังครับ มีหนูวะ เรียบร้อยวะ เลยล่ะ โอ้ยั่งว่ะพี่น้อง ท่านเอาครับนี่ โอ้ยแมงเขาคอ จัดใบปากหูบ่โดนครับ นังหนึ่งอยู่ใส่วะ โอ้ป่าขอใหญ่พี่น้องเลย ใส่ไปใส่อะ ไม่มองใด กลับบ่เห็นว่ะพี่น้อง เดี๋ยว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  โมแมนแล้วแบบนี้ โอ้เพีย โอ้โห ไม้สองครับพี่น้อง โอ้ ไม้จมน้ำเลยครับตัวนี้ อือหือบักยักษ์อีกแล้วครับ งู ตัวนี้ ตัวผู้อะ อ่ะเดี๋ยวจงไว้หลังหนึ่งนะครับใส่ไว้ปากหูนะมันมีอยู่สองขวด แต่คิดว่าสิเป็นตัวเดียวกันเนี่ย แต่ก็ใส่ไว้เบิ่งเนาะหานมีคูครับ บอกบ่ถือครับ เหยื่อเขาปั่นครับผมนี่ ทำงานครับ หอดอีกไม้พี่น้อง ใส่ไว้หลังเดียวเน้นๆครับ โดนปะ บะ บ่เอาอะตัวนี้ หูบักใหญ่เลยครับ มืออื่นเนาะติดตามครับผม โอ้พี่น้องเอ้ยไม้นี่เขาเจ้ามาแย่งยิงหนูครับ บ่าวอีสานใส่กับไว้นี่ครับ โอ้มันเหลือบ่บุนี่ หลังนั้นกลับหายครับพี่น้อง มันเสร็จเขาเดี๋ยวไปเบิ่งกันครับผม สักครู่ครับ โอ้พี่น้อง จมน้ำอีกแล้วครับ อืม ใส่กำลังงามครับนี่ สิเป็นตาใส่ไหวบ่บุนี่ วางหันกับกูมาแล้วหลังหนึ่งครับผม เขายิงหนูครับกูนี้มัน ย่านกลับบ่ยั่งครับ ตรงนี้ ใส่จากหลังบน มาอีกแล้วครับแถมที่สาม ใส่ไว้อยู่คว้าง เขามายิงหนูครับสองคน ย่านกลับเสียครับ หลังนี้ยังบ่โดนนะพี่น้อง ใส่ไปนี่ละ หลังนี้ก็บ่ถือครับ กลับหายพี่น้อง นี่ครับใส่ไว้นี่ โอ้โหอีกแล้วครับพี่น้อง อู้บักใหญ่กว่าเก่า อืม เตรียมได้แล้วนี่เตรียมซี่บ่ อู้ขี่ไตครับตัวนี้ ฮะ ตัวหางไว้มองเก้านี่แหละ เพิ่นมาอันหากบซื่อๆหรอครับ วันเพิ่นมายิงหนู แต่เถ่านั้นเพิ่นยิงนกว่ะเพิ่นว่า เดี๋ยวปลดกันครับผม หลังนี้ยังบ่โดนครับ สงสัย บ่มักเขาว่ะ แต่หลังนั้นอู้นอนเองเลงเลยครับ ใส่ไว้เป็นแปลน อู้ดีเด้เพิ่นบ่เห็นว่าหั่น พี่น้องเอ้ย เบิ่งครับ เดี๋ยวจะโดนหลหมดเจาะ อู้ ใส่ไว้นี่ มันมีห้อยมันขุดกินเนาะพี่น้องเนี่ย ใหม่ๆอยู่ครับ มันขุดกินหัวบัวไหม ได้จัดไว้วะ แมนอีหลีครับ โอ้มานมานมานโอ้เจาะเข่าจนมุน เอา เจ๋วเจ๋วพี่น้องมันจะไปไหนได้เนาะถ้าเจอกับผู้ชายคนนี้นะผม โอ้โห เหมือนเดิมเหมือนเดิม ไปรุ่นต่อไปพี่น้อง โอ้ ทบผาดวะตัวนี้ เสียดายเถอะวะใส่ไปปากหู้นี่ครับ อู้นี่ขี่เพิ่นน่ะ ใหม่ๆเลยวะ โอ้บ่ได้ครับตัวนี้ ง่ายไปดีกว่าครับ ง่ายหลายแล้วดิ โอ้ย ถือยึดตัววะอยู่นี่ ผมว่าผมใส่ไว้สิบหลังอะแต่ว่าผมกู้มาแล้วสามครับ มันถือสอง กู้มาหลังหนึ่ง เฮ้ยเฮ้ยกลับหายกลับหายพี่น้องนี่ โอ้โห พี่น้อง เบิ้งโตครับ โอ้ บักเพิงอีกแล้วครับป๊าดนี่นี่ว่างไว้นี่ครับนี่ ขี่ไตห้องอีกแล้ว หืม มานมานมานขนาดมือ เดี๋ยวเก็บก่อนครับผม อืม ใหญ่ขึ้นเรื่อยๆครับ หลังนี้ยังบ่เอาอ่ะพี่น้อง เช็คเหม็นหูมันบ่ดอกใส่ไว้ในนี่ครับ เหยื่อเขาปั่นครับ สู่เหยื่อขี่ไตบ่ได้ว่ะพี่น้อง เอ้า โอ้นี่นะพี่น้องอันตรายครับใส่น้ำขางคว้างนี่ จะกลับสียังบ่เด้อพี่น้องไอ้หอนมืออื่น แต่ก็เอาอาศัยความหมานแหละ หวังว่าเขาสิหากินแบบ มีศีลธรรมนะครับผม บ่เฮ็ดของกันนะครับเฮ้ย กลับหายวะ โอ้บ่อยู่ว่ะพี่น้อง อือพุ่นลากเข้าไปในหู นี่ ใส่ไว้นี่ไหม อืม บ่ออกแท้บาดนี้อู้นี่เด้ ป๊าดพี่น้อง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยันเหยียบห้อยมันครับ เอ้ย ไอ้ยักษ์ใหญ่ทรงพลังครับพี่น้องป๊าด อุ้ยบ่อยากบอกดังเนาะพี่น้องเนาะ เอ้ย มีอีกบ่นี่พี่น้อง รุ่นนี้ ต้องโล่ครับตัวนี้หอดแน่นอนครับคิดว่าสูสีแหละ หลังที่ตบผ่านแม้อยู่ปากทอไหม คือเสียดายเลยพี่น้องต้องเป็นครูมันว่ะ เอ้าเดี๋ยวใส่ไปคือเก่าล่ะพี่น้อง หานมีหลายกว่านั้น มันมาอยู่เป็นแปลนครับตัวนี้ โอ้ มาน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 พี่น้องเดี๋ยวเก็บกันครับผม ใหญ่มองไว้ครับพี่น้อง เบิ่งหูมันครับโอ้สมพ่อมันหูใหญ่เนาะ เสียดายแล้วตัวนี้ครับโอ้ ผ่านได้ยังไงวะ เบิ่งครับ อืมพุ่นลากเข้าไปพุ่น เก็บแล้วนี่ เดี๋ยวใหญ่ไปมองนี้เบิ่ง มาหอดอีกไม้พี่น้องเอ้ย จัดไว้สิบหลังครับมองนี่ สิมีโต สิบหลังเลยครับซาเดียวโอ้โห เรียบร้อยตัวพี่น้อง หนูรุ่นงามๆนี่ตัวนี้ นี่ครับ จัดไว้ปากหู นี่หูเพิ่นนะ เอาหมองเก้านี่ละ สิไปเอาหมองใดนะครับ เก็บกันครับผมหมาน เอาพี่น้องครับ ไม้สุดท้ายครับผม วังหันเจอ พวก คนเมาครับผม ผมก็เลยบ่ทายนะ บอกว่าแพงว่าซั่นพี่น้องโอ้แพงหนูพะนะ ผมเลยบ่ได้ถ่ายครับว่าหั่น เลยพามาเบิ่งหมายสุดท้ายครับโอ้คือเงียบแท้เนาะ เห็นแต่กลับอยู่คือเก่าอะพี่น้อง บ่เอาวะ ซานี่บ่เอาครับ เบิ่งแล้ว กันถือกถือกแล้วนะครับ แม่นหนูบ่ออกคือมันบ่มีบ่นี่พี่น้อง แต่ว่าหูกับห้อยก็ดีอยู่เด้ ไป ไปเดี๋ยวไปสรุปผลงานให้เบิ่งพี่น้อง กับหลังนี่ลั่นว่ะพี่น้อง โอ้โหนี่เด้ ว่ามันบ่ถือ มันสิไปใส่พี่น้องเลย นึกว่ามันบ่ถือครับ นี่ใส่ไว้นี่เป็นแปลนนี่ครับหน้าหูนี่ มีตัวงามเลยครับมือนี้ ฮะหมายสุดท้ายก็ยังหมานครับผม ไปพี่น้องเดี๋ยวไปสรุปผลงานให้เบิ่งครับไว้ได้ยักแต้มครับ ใส่ไว้ไหมครับ เอาพี่น้องครับสรุปผลงานเฮามือนี้ ยางจังครับพี่น้องบอกเลย นี่แต่บักยักษ์ครับมือนี้ หนูทองขาวบริท่ายให้เบิ่งนะเจอ หัวหน้าเขาครับ บอกบ่ให้ห่างหนูว่าซั่นพี่น้อง คนเมาหรอกพี่น้องบ่าวอีสานบ่ซ่าดอกครับแต่ว่าก็ ก็ใส่ไว้อยู่ มื้ออื่นค่อยมาลุ้นกันครับมันถือตัวเดียว เลยหนีครับ เลยบ่ได้ถ่ายพี่น้องเบิ่งเอ้า มือนี่ครับ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบคือเก่าครับพี่น้อง โอ้ตัวนี้บ่น่าสินับดอก แต่ก็นับคือเก่านี่ครับ บักนี่ใหญ่สุดแล้วครับนี่ในงานนี่มือนี่ เบิ่งครับขนงามครับ มีอีกหลังหนึ่งหลันผาดเนาะบ่ฮู้สิแม่นมันหรือว่าเป็นตัวอื่นนะครับ เสียดายอยู่เนาะพี่น้อง นี่ก็ตกน้ำครับ ส่วนมากหางได้น้ำคลองครับนี่รุ่นนี่ ในคลองครับ มูนี่น้ำสา ก็ถือว่าโอเคครับพี่น้อง สูตรเฮาสูตรเหยื่อของเดิมเหมือนเดิมนะครับ ถือว่าผ่านครับผม เอาบ่าวอีสานกลับบ้านก่อนครับผมดึกแล้วมือนี่ เสียหลักเสียหลัก เดี๋ยวมาลุ้นมืออื่นครับว่าสิหมานบ่ สิเป็นจังไดครับผมไปใส่ไว้ไม้สุดท้ายเยอะเป็นตะคืออยู่ครับ แต่บ่ฮู้สิกินบ่ดอก เอาไว้ถ้ามาเบิ่งมืออื่นเนาะพี่น้องเนาะสำหรับมื้อนี้ก็บ่าวอีสานเอาไว้ซ้ำนี้ก่อนครับผม ขอลาตรีสวัสดิ์นะครับผมฝันดีครับผมไว้เจอกันมื้ออื่นครับสวัสดีครับ สวัสดีครับผมพี่น้องครับ เจอกันแล้วเนาะในยามเช้าครับผม พาพี่น้องมา อู่บวงนะครับว่าสิหมานบ่นะครับมื้อนี้ เมื่อคืนก็จัดไปสิบครับใส่สวยใส่ใหญ่เลยครับผม ก็ถือว่าคือเนาะ ถือว่าหมานคือเอาครับ โอ้บรรยากาศยามเช้ามีหลือฝนครับมื้อนี้ เบิ่งในพยากรณ์อากาศมีฝนครับ สี่สิบห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับผม อืม แสดงมื้อแลงเนี่ยฝนสิตกเด้ครับนี่ เราได้อากาศดีได้สองมื้อครับจากพายุเข้าตะกี้ เอ้าไม้แรกพี่น้องครับ เดี๋ยว ขันมัน บ่ถือคือเก่าก็สิ เอาท้ายมัน เอาท้ายให้เบิ่งแต่โตที่ถือเนาะพี่น้องเนาะ เพื่อเป็นการบ่เสียเวลาครับ หายามเช้ามันบ่ค่อยหมานครับผม คือถูกเถื่อ ใช่ล่ะ อีหลีครับ มีตัวเดียวนั่นแหละเมื่อคืนได้แล้วครับ อู้นกกระสาไง อู้มาจังใดวะ บ้าพี่น้องเอ้ย <laughs> เอ้า ได้ไปแล้วเนาะพี่น้องเนาะเมื่อคืนนี่ มันออกไปถือกอยู่พุ่นครับ มันมากินอยู่หน้าหู ไป เรื่อยๆพี่น้องห้องมือนี่ นี่เป็นไดพี่น้อง บ่เอาอะตัวนี้หนูตัวนี้ บ่แม่นน้อยๆแล้วครับเบิ่งลักษณะ เบิ่งจากหูแล้วพุ่นครับโกนจึงปึง โอ้กินเองตัวนี้ ลุ้นเบิ่งพี่น้องสระนี่ครับ ใส่ไปหกหลัง เมื่อคืนจัดแค่แต้มเดียว โอ้มายามเช้า กลับยังคือเก่า มีหนูหนูตัวเดียวนี่บ่พี่น้องแต่ละหม่องนี่เนาะ เป็นหนูโทนครับ หนูมันก็บ่ได้หลายอย่างที่คิด โอ้พี่น้องเอ้ย ตัวนี้มันฉลาดครับ มันเข้าข้างหลัง ดึงสลักเข้าไปบักอย่างลึกกับเบิ่งขี้บัดนี้ โอ้มันกินจนมิดจนอิ่มเลย เบิ่งมันดึงสลักเข้าไป เข้าแป้นอับหับพี่น้องเอ้ย บักนี่เก่งเถอะวะหนูเอ้ย โอ้ โอ้พี่น้องเอ้ยมันเบิด บ่ถือเลยครับยามมื้อเช้า อย่ามาสิบกว่าหลังนะ เมื่อคืนถืออยู่นี่ตัวหนึ่ง ใส่อยู่ลำห้วย อยู่คลองนี่ ถืออยู่หันอีกตัวหนึ่งครับเป็นแปลน มายามมื้อเช้าเงียบครับเดี๋ยวห้อยเป็นขุดกิน เมื่อคืนจัดบักยักษ์ใหญ่อยู่นี่แหละพี่น้อง ยามเช้าบ่ถือครับ กูนี้ไปหลังหนึ่งนะ มันออกอยู่ครับแต่ว่ามันบ่กิน มันเจ็บแล้วครับ มันหลั่นฟ้าวอยู่ปากทอนี่ จะเป็นหนูคูหนึ่งนะครับอยู่นี่ แต่ได้ตัวเดียว เบิ่งขวยมันครับ อยู่ข้างคลองเป็นแปลนนะครับ อืม เดี๋ยว ขี่มาขึ้นนี่ เพิ่นบ่กินเลยครับบาทนี่ นี่ ขี่ไปเมื่อคืนนี่ โอ้ เพิ่งเอาพี่น้องไม้นี่ เด็ดคัก ยามมาหลังเลยก็เงียบก็เงียบครับ หลังนี้ดิ โอ้ มีห้อยแลนหนีครับในน้ำนี่เนาะก็เลย จัดไว้เบิ่ง บ่โดนว่ะ อุ้ยคุณเนี่ยพี่น้องดินดาวดาวอยู่หุ่นน่ะบักยักษ์อะ โอ้ยหุย เอาแล้วเอาแล้ว เอาแล้วพี่น้อง ใส่ไว้ปากหูใหญ่มาเมื่อคืนนี่ครับ อู้หลังนี่บ่เอาครับ เปียเพิ่นลงมาขี่พี่ครับเมื่อคืนบ่มีเด้นี่ โอ้ขี่ว่ามันบักหวากาครับ เพื่อนบักหวาชมพู่นี่หลังบ่เอา พี่อยู่พี่ครับ โอ้บ่ตายปะพี่น้อง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวบ่าวอีสานจัดการมันครับผม ใส่งามใส่งามอ้วนดีครับ นี่ใส่ไว้นี่ครับนี่ปากหูเพิ่น เรียบร้อยตัวครับนี่ เดี๋ยวเก็บก่อนครับผม นี่ครับพี่น้อง ใส่งามครับผม แจ่มอยู่ครับใหญ่มาสองลังเมื่อคืนนี่ มาโดนอยู่ครับตัวหนึ่ง โมที่ยามมาที่แหลกมันถือกันเมื่อคืนแล้วนะมันเบิดครับ <laughs> มันเลยบ่ถือครับย้ำเมื่อเช้า ไป ไปหมองที่เจอเจ้าทินเขาเมื่อคืนนี่ครับบ่าวอีสาน บ่หมานครับซานั่นใส่ไว้เก่าหลังใหญ่นี้ไป ใส่ไปสิบที่แหลกนะครับบัดนี้ใหญ่นี้ไปหลังหนึ่ง ไปเดี๋ยวบ่าวอีสานพาไปเบิ่งพี่น้องมันสิได้จักแต้มบ่เก่าหลังอยู่หั่น อ่ะพี่น้องเก่าหลัง ได้ยักตัวนี่ เขามา หายิงหนูครับเมื่อคืนหนูมันเลยบ่ออกครับ ใส่ไว้ตั้งเก่าหลังนะได้ตัวเดียวหนึ่งน้อยๆครับ โอ้ บักคำโป่ง <laughs> หมูตัวใหญ่ไปใส่ครับ เหลือแต่บักคำโป่งมาให้ครับยามเช้า โอ้ยเลี้ยวไปก็กลับอยู่คือเก่าเบิดสุหลังเอาโลด ท่าทางสิบ่คือครับ กลับอยู่คือเก่าเบิดเลย อืมสงสัยบ่เอาว่ะพี่น้อง ไม่ สันเอาเอาแต่ยามคืนแหละครับหนูมีแน่นอนครับ ซานี่ บ่ต้องห่วง บ่พลาดดอก เดี๋ยวควายมันขึ้นมาหากินอยู่สองเทิงสิครับบานนี่ ย้อนบ่ถือเนาะเมื่อคืนบ่มีเมื่อวานบ่มีเลยครับนี่ตอนมาใส่ มาหากินอยู่เลย หลังนี้เด้ บ่ถือครับ ถืออยู่นี่เนาะ บ่าวอีสานเลยใหญ่มาพี่บ่เอา พอเห็นห้อยมันกัดไหมเห็นบ่ เลยใหญ่มาเบิ่งบ่เอาครับ โอ้ บ่คือบ่คือพี่น้อง ครับ ยามมาเบิดแล้วครับเหลือหม่องนี้แหละครับที่ใหญ่มาใส่เมื่อคืนแปดหลัง ความหวังครับผม สิโดนจักแต้มบ่ ยามเช้านี่บ่ค่อยนั่นเนาะพี่น้องเนาะหนูมันถือแต่ยามคืนครับ โอ้โหหลังแรกอะ หนูคั่ว มีหรือ จะรอด หลังแรกก็เอาแล้วครับนี่ เห็นหอดโตมันแลนครับมาใส่เมื่อคืนนี่ มันน่าจะหลายพอสมควรเลยครับเบิ่งจากหูมันนี่ เบิ่งครับ โอ้โหแต้มสองกับมาแล้วครับบาทนี้อู้ยเนา หมดเจาะ โอ้ โอ้ ถือแต่มือคืนเลยตัวสัน ถือตั้งแต่ยางเมียบานตัวนี้ ลังนี่ โอ้ เสียดายอยู่พี่น้องหนูคั่วมันถือไว้อยู่ กันถือขวยมันกินหรอกวะ กันถือขวยที่มันบ่กินก็คือว่านะ โอ้หลังนั้นบ่ทำงานได้ยังไงวะ อืม สองแต้มแล้วครับ เดี๋ยวนับไปก่อน โอ้โหอีกแล้วพี่น้องอู้บักนี่ไง หมดอีกเหรอ โอ้ตัวนี้ไง อือหือ บ่เสียแรงครับที่ใหญ่มากครับผม บ่เสียแรงบ่เสียแรง อู้พุ่นหลังนั่นเห็นเหรอครับเลี้ยวไป อยู่ปากหู้ โดนด้วยกันครับพุ่น โอ้สามแล้วครับสามแล้วครับ โอ้โหอีกแล้วพี่น้อง เฮ้ยหมานจริงอ่ะมือนี่ โดนอีกแล้วครับพี่น้องมันเห็นโตมันแลนไหม เมื่อวานไหม เมื่อคืนไหมครับมาใส่ไหม จะไปไหนได้ ถ้าได้เจอกับผู้ชายคนนี้ ซีครับโอ้ มาเจออยู่สุดท้ายครับพี่น้อง มองใดเนี่ยเนาะพี่น้องไปแปดหลังนะใส่ไปนี้ไหม ใส่ละ เอา ปูบ่เอาอ่ะ ตัวนี้บ่เล่นครับ จัดไว้ปากหู เห็นแลนเขาเด้ครับสมพ่อจัด บ่เอาเสยครับ ยังว่า เหยื่อสูตรเด็ดเฮา ก็ถือว่าได้การครับ ว่าแต่คนพบครับผมน้ำเขา <laughs> ตะกี้ไปหาใส่แต่ แต่ว่ามันก็ได้อยู่ล่ะพี่น้องแล้วแต่ครับ มันก็บ่ร้อยเปอร์เซ็นต์หรอกครับ แต่ว่าเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ได้แท้ครับ เหยื่อนี่ โอ้หลังนั้นบ่าวอีสานลืมกูนี่ โอ้เน่าอีกแล้วครับ หมดหลาย ได้หลายก็จริงมันกินได้บ่นี่ ปื๊ดเบิ่งหมดครับพี่น้องเอ้ยมันบ่แม่นน้อยเลย ใส่เขียวเบิดเลย จักหมดหยังแน่ดอก อากลากอยู่ เหลืออีกหลังหนึ่งพี่น้อง หลังหนึ่งครับ ขอให้โดน มันก็เรียบร้อยแล้วเนาะพี่น้อง สิไปใส่ครับ ท่านได้เจอกับผู้ชายคนนี้ โอ้ใส่เขียวอีหลี มันถือแต่เมื่อคืนเลยตัวนี้ ขนาดใส่ไว้ตอน สี่ทุ่มนี่ เน่าเสยครับ ปาดไม้นี่จัดมาหกครับ เฮ้ย แมนแมนหกครับ สองหลังบ่ถือครับมีสองหลัง เอาเดี๋ยวบ่าวอีสานไปสรุปผลงานให้เบิ่งครับอู้อย่ามาหมู่นั้นบ่ถือหยัง มาได้สุดท้ายครับใครแน่ครับผม ยังดีอ่ะพี่น้องครับสรุปผลงานเฮาเช้านี้ครับ ถือว่าหมานเหมือนเดิมครับ แต่ใส่บ่ใหญ่ปานใด โอ้ตัวนี้เลียดออก อืม นี่แหละครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้าโตครับพี่น้องเมื่อคืนสิบครับ มันเด็ดบ่ครับนี่พี่น้องว่า สุดบ่ เหยื่อเฮาครับ นี่เป็นเหยื่อเขาปั้นครับกับขี้ไต เหยื่อเขาปั้นนี่คันเจอหนูคั่วนี่สิได้ผลดีครับแต่คันเจอหนูใหญ่นี่สิก็สิบ่ปานใดครับ ประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับแล้วแต่ นะครับ นี่ครับเหยื่อมันดำก็เปลี่ยน คันมันยังขาวอยู่ก็ใส่ได้ครับผม แต่มันถือเลือดหนูเลือดหยังก็เปลี่ยนครับเพราะว่า ย่านหนูตื่นเนาะ ย่านหนูย่านครับโอ้นี่ใหญ่กว่าหมู่บักนี่ เอ้ากับมื้อคืนอีกเป็นสิบนะครับเป็นยี่สิบพอดีครับมื้อนี้ แต่หมู่น้อยๆจักสิได้บ่ดอกคิดว่าสิ ได้เอาไปทิ่มคิดว่า แต่ก็พอได้อยู่แหละพอได้ย่างครับ ตามนี้เนาะพี่น้องเนาะ ลองเบิ่งลองเบิ่งครับผมสูตรเหยื่อบ่าวอีสานบ่แพงครับ ก็เบิ่งเขามาน้ำแล้วก็เอามา ดัดแปลงเองครับผม ก็ถือว่าใส่ได้ผลนะครับ ตามนี้เนาะไปเบิ่งในคลิปหลังๆเลยครับผลงานมีสามแล้วครับสามเทื่อครับ นี่ โอ้เด็ดเด็ดเด็ดพี่น้องเลย กูขนาดครับ ไปพี่น้องเดี๋ยวบ่าวอีสานสิกลับบ้านแล้วครับคลิปนี้ก็ถือว่ายาวพอสมควรครับผม ไว้พอกันคลิปหน้าเนาะ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวอีสานนำเด้อครับผม สุดท้ายนี่ขอตัวลาเพียงเท่านี้ครับขออวยพรให้พี่น้องทุกท่านครับขอให้อย่าเจ็บอย่าจนนะครับผมร่ำรวยเงินทองครับคิดหวังสิ่งใดขอให้สมหวังทุกสิ่งทุกประการครับสำหรับมื้อนี้บ่าวอีสานขอตัวลาเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ